ที่ศรีราชามีเรื่องของเพื่อนบ้านที่ทำร้ายร่างกายกันไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาตามประกบแล้วก็ใส่สนับมือระดมต่อยเข้าไปหลักๆก็ที่ใบหน้าเนี่ยนะครับส่งผลให้คนเจ็บเนี่ยต้องเย็บไปถึง13เข็มครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบริเวณริมถนนนะครับในหมู่บ้านพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีชายผู้ก่อเหตุเนี่ยเห็นรถยนต์ของทางผู้บาดเจ็บชื่อนายนพเก้าเนี่ยนะครับนะเข้ามาจอดเขาก็รีบขี่รถพุ่งเข้าไปจอดข้างรถของผู้เสียหายแล้วก็ลงจากรถอย่างไวเลยเข้าไประดมต่อยเลยนะใส่สนับมืออยู่ด้วยนะครับนะผู้เสียหายหรือผู้บาดเจ็บเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักเลยเย็บไป13เข็มหลังจากนั้นก็มีเพื่อนบ้านนะครับนะหลายคนเข้าไปห้ามปรามแยกทั้งสองคนออกจากกันได้แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลน่วมเลย ทางนายนพเก้าซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับบอกว่าเขามีปัญหากับผู้ก่อเหตุมานานกว่า2ปี เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ชอบตั้งวงดื่มสุรากับเพื่อนส่งเสียงดังรบกวนในเวลากลางคืนเคยแจ้งทางเจ้าของห้องเช่าแล้วก็บอกตำรวจให้มาตักเตือนหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งวันเกิดเหตุขณะที่ขี่รถกลับจากไปซื้อของแล้วก็จอดรถบริเวณหน้าบ้านผู้ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามประกบตามวงจรปิดที่เห็นเลยครับนะแล้วก็ก่อเหตุระดมต่อยผมเนี่ยไม่ยั้งเลย ตอนนี้แม้ว่าจะมีการแจ้งความไว้แล้วแต่ก็ยังห่วงเรื่องความปลอดภัยของครอบครัวครับ
อย่างวันนี้นะทางคนที่ทำผมอ่ะ อย่างวันนี้นะ ยังกินเหล้าอยู่หน้าบ้านนะตั้งแต่ตอนเช้าตอนสายๆนะแต่ผมก็เลยยังไม่ค่อยอยากจะเข้าบ้านเลยเพราะอย่างผมไม่กลัวนะนี่ กลัวตัวเล็กกับแฟนผมนั่นแหละลูกมันจะเป็นอะไรแต่ผมก็ สบายมากอยู่แล้วแหละแต่กลัวความปลอดภัยของครอบครัวมากกว่า
ลูกเมียจะไม่ปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นมุมของทางผู้บาดเจ็บนะเดี๋ยวต้องรอทางคู่กรณีเขาเผื่อเขาจะออกมาพูดด้วยเนาะนะซึ่งทางตำรวจตอนนี้เดี๋ยวจะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ออกหมายเรียกทางผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้วก็ต้องมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ